พี่โจคะเนี่ยลูกค้าชอบถามหนูทำไมร้านเราอ่ะถึงเสิร์ฟ double shot คะ
ก็อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีนะแบบว่าส่วนใหญ่น้องก็จะมีข้อคำถามเนี่ยเจอกับลูกค้าบ่อยอยู่แล้วถ้าปกติที่ร้านเราเนี่ยเวลาแบบเขาทำทางร้านเราเสิร์ฟ double shot อยู่แล้วเนาะเพราะว่าที่ร้านเราอยากให้แบบเป็นกาแฟที่เข้มทางร้านเราเสิร์ฟโปรไฟล์ที่เป็นแบบ1ช็อตอะกาแฟอาจจะไม่ได้เข้มขนาดนั้นก็ทางร้านเราเลยต้องเสิร์ฟ double shot ไปเลยกรณีที่แบบลูกค้าแบบเพิ่มช็อตมากๆเนี่ยลูกค้าต้องเป็นคนที่กินเข้มพอสมควรเลยนะทุกวันนี้ที่ร้านเขาก็จะเสิร์ฟแบบ double shot กันหมดแล้วน้อยมากนะที่จะเสิร์ฟช็อตหนึ่งเพราะว่ากาแฟมันไม่ได้เข้มแล้วก็นัวก็ถ้าเกิดคนที่เขาสั่งแบบเพิ่มช็อตอ่ะอันนี้ก็แบบต้องดูเป็นเคส by case อะแสดงว่าลูกค้าเป็นคนที่กินเข้มมากๆใช่วันนี้ก็มา
อ๋อ
Q&A ถามกันได้นะว่าที่ร้านของทางลูกค้าเนี่ยปกติแล้วเนี่ยทำยังไงกันบ้างเพราะว่าทางร้านผมก็จะ step แบบนี้เลยก็ถ้ามีอะไรก็มาพูดคุยกันได้ว่าทางร้านเนี่ยปกติเนี่ยทางลูกค้าเพิ่มช็อตเนี่ยใส่เท่าไหร่น้ำเท่าไหร่หรือลดช็อตเนี่ยของลูกค้าเนี่ยใช้แบบไหนกันบ้างสามารถนำข้อมูลอันนี้มาแบ่งปันกับทางร้านเราได้นะถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของเพจร้านรังสรรค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ